เนี่ยครับ เราจะปลูกเฟิร์นอุ้งตีนหมีนะครับเนี่ย นี่ ต้นนี้ นี่ก็ต้นนี้นี่เพิ่งออกไปแดงอย่างเงี้ยนะครับ อุ้งตีนหมีวิธีปลูกนะครับเดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะครับ นี่ครับดินปลูกเฟิร์นอุ้งตีนหมีนะครับก็มี แกบเผานะครับครึ่งส่วน แล้วก็ดินที่เราผสมไว้นะครับ นี่มี ขุยมะพร้าวขี้วัว แล้วก็แกบดิบนะครับ แล้วก็ไตโคเดอร์มาแล้วก็ลำนิดหน่อยคลุกเคล้าให้กันเข้ากันนะครับ แล้วเราก็หมักไว้เดือนไม่ให้มันร้อนนะครับเนี่ย นี่ครึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวนะครับ ที่แช่น้ำแล้วนะครับขุยมะพร้าวนี่แช่น้ำไว้วัน7 วันให้แทนนินออกให้หมดนะครับ นะครับ1ส่วนครับ หรือบางคนก็ใช้นี่ส่วนหนึ่งแล้วก็ แกบเผาส่วนหนึ่งนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบยังไงนะครับ นี่เราก็ผสม เข้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็เอามาปลูกเฟิร์นอุ้งตีนหมีได้เลยครับ เนี่ยครับก็ผสมให้เรียบร้อยนะครับ ตามอัตราส่วนนั้นเสร็จแล้วก็ เอาหินภูเขาไฟใส่สักหน่อยนะครับ ให้มันช่วยกัน พอพวกนี้มันถ้าเราปลูกนานนะครับ มันจะยุบนะครับแล้วมันจะแน่น นี่ครับ ใส่หินภูเขาไฟไปหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวก็ปลูกกันได้แล้วครับเรียบร้อยครับแค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวปลูกเลยครับ เดี๋ยวใส่กระถางแล้วปลูกกัน นะครับพอได้ดินผสมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เปิดอุ้งตีหมีปลูกเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ ไม่ต้องลึกมากครับพอสมควร ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับอย่างนี้ แล้วเราปลูกอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็ นี่ครับ นั้นเรียบร้อยเดี๋ยวรดน้ำนะครับ มันมีเคล็ดลับนิดหน่อยครับเวลารดน้ำเนี่ยครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับปลูกแค่นี้ เดี๋ยวก็เอาไว้ร่มก่อน สักพักหนึ่งครับอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวค่อยขยับแดดไปเรื่อยๆมันเพิ่งปลูกใหม่ ก็ นี่ครับเรียบร้อยครับแค่นี้ครับ เนี่ยครับปลูกเสร็จแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยครับ อีกต้นหนึ่งก็นี่ครับ แต่เคล็ดลับในการรดน้ำนะครับพวกนี้คือเราต้องรดแต่ ยอดไปเลยครับ มันต้องการความชื้นเยอะนะครับรดทุกวันนะครับรดแต่ยอดนี่ไปเลย นะครับให้มันชื้นตลอด นะครับรด อีกต้นหนึ่งก็รดแต่ยอดไปเลย มันต้องการความชื้นเยอะนะครับ อันนี้ถ้าใบมันเยอะอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยากตัดก็ได้ครับ ถ้าตัดออกมามันแตกยอดใหม่ก็จะ แดงๆเงี้ยครับเนี่ยครับ รดน้ำทุกวันครับรดจากยอดไปเลยนะครับ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่ครับลืมบอกไปอย่างครับปลูกใหม่เนี่ยเราก็ น่าจะ ใส่น้ำยาเร่งรากไปด้วยนะครับผสมน้ำไป แล้วก็รดนะครับ สักอาทิตย์ละครั้ง ช่วงแรกๆนะครับเดือนแรกเนี่ยผมผสมมาแล้ว รดแต่ยอดไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็ไหลไปข้างล่างเองเนี่ย เวลารดน้ำคืออย่างเงี้ยครับ นี่ต้นหนึ่งก็รดแต่ยอดไปเลย มันต้องการความชุ่มชื้นสูงครับ ครับ ใครมีเครื่องพ่นหมอกก็ดีใหญ่เลยครับ เนี่ยครับ อุ้งตีนหมีครับ ไอ้ต้นที่ใบแดงนะครับผ่านไป16วันนะใบเขียวแล้วนะครับ ส่วนอีกต้นนะครับก็มีใบ ยอดอ่อนมาเนี่ยครับ2ยอดแล้วครับนี่ยอดหนึ่งแล้วก็นี่ยอดหนึ่งครับ ส่วนนี่น้ำนี่ทำน้ำหยดนะครับ16วันนะครับ เนี่ยครับ เฟิร์นอุ้งตีนหมีครับนี่ปลูกมา4เดือนแล้วนะครับ ก็ใบก็เยอะแล้ว เนี่ยครับ ก็รดน้ำเช้านะครับผมรดน้ำเช้านะครับ เนี่ยครับ เคล็ดลับของมันก็คือเวลารดเนี่ยต้องรดตั้งแต่หัวนี่ไปเลยครับให้มันแฉะหมดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับรดทุกวันนะครับวันละครั้ง นะครับ ก็อยู่ดีนะครับแดดก็ 50% ครับผมใช้แดด 50% หรือว่าใต้ต้นไม้ก็ได้ครับ นะครับประมาณนี้ ใครชอบพวกปลูกเฟิร์นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อีกต้นนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ครับส่วนอีกต้นก็อยู่ดีเหมือนกันครับ ก็แตกใบมาเรื่อยๆเนี่ยครับ ก็รดน้ำเช้าทุกวัน ใครชอบปลูกก็ตรงนี้ถ้าต้นใหญ่ๆก็สวยดีนะครับแบบมีหลายๆกิ่งเนี่ยสวยมากเลยครับ ชอบก็หามาปลูกดูนะครับปลูกไม่ยากครับต้นนี้